สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วนะคะ ครูฝากนักเรียนเอาไว้ว่าให้ไปศึกษาเนื้อเรื่องย่อของเรื่องขุนช้างขุนแผน แล้วก็ไปอ่านแบบเรียนตอนขุนช้างถวายฎีกามานะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปวิเคราะห์คุณค่าด้านต่างๆของเรื่องกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์คุณค่า เรามาดูเนื้อความตอนขุนช้างถวายฎีกาก่อนว่า ใครเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากพลายงามก่อนเลยค่ะ พลายงามหรือจมื่นไวยเนี่ย พอได้รับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็เงินทองมีความสุขดีแล้ว ก็คิดถึงแม่คือนางวันทองที่ยังอยู่ที่บ้านขุนช้าง ก็เลยตัดสินใจที่จะไปบุกบ้านขุนช้างเพื่อชิงนางวันทองกลับมาให้อยู่กับตัวอยู่กับพ่อนะคะ พอไปถึงบ้านขุนช้างเนี่ยปรากฏว่าเขามีบ่าวไพร่อยู่เวรยามเต็มไปหมดเลย แล้วก็ยังมีอาถรรพ์มีของขลังต่างๆ ฝังเอาไว้รอบๆบ้านมีผีบ้านผีเรือนคอยปกปักรักษาบ้าน แต่ตรงนี้ไม่เป็นปัญหากับพลายงามนะคะ เพราะว่าเป็นคนมีวิชาความรู้ก็เลยร่ายมนต์สะกดให้ผู้คนทั้งบ้านเนี่ยหลับไหลไปเลยทั้งเวรยามทั้งขุนช้างแล้วก็นางวันทองที่นอนอยู่บนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีการคลายอาถรรพ์ต่างๆที่ฝังไว้รอบบ้าน มีการเสกข้าวสารไล่ผีบ้านผีเรือนออกไปนะคะ พอไปถึงห้องของแม่เห็นขุนช้างนอนกอดแม่อยู่เนี่ยก็โกรธมากนะคะ แล้วก็มีการตัดพ้อบ่นว่านะคะ แล้วท้ายที่สุดก็คลายมนต์ปลุกแม่ขึ้นมาแล้วก็บังคับให้แม่เนี่ยไปกับตัวเองนะคะ มาดูในส่วนของนางวันทองกันบ้างนะคะ นางวันทองเนี่ยพอตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นว่าพลายงามมาตอนแรกก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่พอรู้ว่าเป็นลูกเนี่ยบอกว่าจะมาพากลับไปอยู่ด้วย ก็พยายามทัดทานว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันผิดนะ ถ้าอยากให้ถูกต้องก็ไปฟ้องหาเอาตามกฎหมาย เชื่อว่าพระพันวษาก็คงจะให้นางวันทองไปอยู่กับลูกนั่นแหละนะคะ แต่อย่าทำผิดแบบนี้ อย่ามาลักพากันไปตอนกลางคืนนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขัดลูกไม่ได้ เพราะว่าลูกโกรธมากบอกว่าถ้าไม่ไปก็จะตัดศีรษะแม่ไปแล้วแหละ นางก็เลยต้องยอมตามลูกไปนะคะ ด้วยความรักลูกเพราะไม่อยากให้ลูกทำผิดมากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ มาดูขุนช้างกันบ้าง ขุนช้างเนี่ยพอตื่นมาไม่พบนางวันทองก็พยายามตามหาด้วยความโกรธนะคะ และระหว่างนั้นเองนะคะ หมื่นวิเศษผลซึ่งเป็นคนของพลายงามเนี่ยก็ถูกส่งให้มาเจรจามาแจ้งข่าวว่า นางวันทองเนี่ยไปอยู่กับพลายงามนั่นเองไปช่วยดูแลพลายงามตอนที่ไม่สบายนั่นทำให้ขุนช้างได้รู้แน่ว่าอ๋อวันทองไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เกิดความโกรธมากขึ้นอีกนะคะเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกรังแกพลายงามมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วตัวเองเพิ่งแพ้ความมาจากตอนที่แล้วนะคะเขาก็เลยมาย่ำยีโดยการอยากจะทำอะไรกับขุนช้างก็ได้เลยตัดสินใจว่าจะไปถวายฎีกาต่อพระพันวษา ก็เลยลอยคอลงน้ำนะคะเอาฎีกาไปถวายขณะที่พระพันวษาเสด็จทางชลมาศกลับจากประพาสบัวนะคะมาดูขุนแผนกันบ้างค่ะขุนแผนเนี่ยพอพลายงามพาแม่มาอยู่ด้วยนะคะก็อยากจะไปงอง้อขอคืนดียามกลางคืนก็เลยพยายามไปขอโทษวันทองนะคะแล้วก็นอนอยู่กับวันทองในคืนนั้นพอรุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยวันทองเล่าความฝันให้ฟังว่าฝันร้ายนะคะ บวกกับมีคนมาตามนะคะให้วันทองขุนแผนพลายงามเนี่ยไปเข้าเฝ้าในวังขุนแผนคำนวณดูแล้วว่าฝันนี้เป็นฝันร้ายก็เลยพยายามที่จะแก้เสนียดฝันให้วันทองแล้วก็ทำมนตรามหาเสน่ห์ต่างๆเสกมนต์ให้วันทองเต็มไปหมดเลยนะคะและมาดูคนสุดท้ายก็คือพระพันวษาซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือพระพันวษาเนี่ยหลังจากรับฟ้องจากขุนช้างมาแล้วก็ให้เรียกทุกคนมาเข้าเฝ้านะคะแล้วก็ให้วันทองเลือกว่าจะอยู่กับใครระหว่างขุนแผนขุนช้างหรือว่าพลายงามนะคะแต่ถ้านักเรียนอ่านเนื้อเรื่องมาก็จะรู้ว่า เขาพยายามจะบอกว่าวันทองเนี่ยกำลังมีกรรมทำให้ละล้าละลังตัดสินใจไม่ได้นะคะท้ายที่สุดพระพันวษาก็เลยสั่งประหารชีวิตนางวันทองซะเลยนะคะไปดูคุณค่ากันค่ะ มาเริ่มวิเคราะห์คุณค่าของบทประพันธ์กันเลยนะคะเมื่ออ่านบทประพันธ์แล้วนักเรียนก็จะพบคุณค่าต่างๆมากมายเริ่มที่คุณค่าของเรื่องก่อนนะคะคือ 1 ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับผู้อ่าน 2 ให้ความรู้เกี่ยวกับกลอนเสภา 3 สะท้อนให้เห็นแนวคิดและค่านิยมต่างๆของคนในอดีตอย่างเช่นทหารต้องซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ความรักแท้ย่อมไม่หวั่นต่ออุปสรรคต่างๆอย่างพลายงามเนี่ยตัวเองชีวิตอยู่ดีมีสุขแล้วแต่ด้วยความรักแม่ไม่อยากให้แม่ต้องทนกล้ำกลืนอยู่กับขุนช้างต่อไปถึงรู้ว่าตัวเองต้องเสี่ยงที่จะได้รับโทษในภายภาคหน้าแต่ก็เลือกที่จะไปรับแม่กลับมานะคะหรือความกตัญญูกตเวทีเป็นสิ่งที่ดีงามที่คนเราควรจะมีและสุดท้ายชีวิตมนุษย์ย่อมมีทั้งสุขทุกข์ผิดหวังสมหวังปะปนกันไป ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสัจธรรมเลยนักเรียนเองก็เช่นกันนะคะ เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆก็พึงระลึกไว้เสมอว่าไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไป เราไม่ทุกข์ตลอด ไม่สุขตลอด ไม่ผิดหวังตลอด แล้วก็ไม่สมหวังเสมอไปนะคะ 4. แสดงสภาพสังคมและวัฒนธรรมต่างๆ อาทิการบริโภคอาหารนะคะ อย่างมีตรงหนึ่งที่เขาบอกเอาไว้ว่า จี่ปลาคาไฟมันไหลเลอะนะคะ อันนี้ก็มีการปิ้งปลากินนะคะในสมัยก่อน หรือการสร้างบ้านก็จะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้ปลูกติดๆกันนะคะ เขาจะต้องมีบริเวณด้วย หรือการแต่งกายนะคะ อย่างเช่นการนุ่งโจงกระเบนและเวลาจะทำอะไรให้ถนัดทะมัดทะแมงขึ้นก็จะมีการถกเขมรนะคะ ก็คือถลกผ้าขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์กันบ้างนะคะ เริ่มจากกระบวนการที่ใช้สามารถสื่อสารอารมณ์สะเทือนใจ อันเกิดจากโชคชะตาของตัวละครได้ดีนะคะ มีการใช้ภาพพจน์เพื่อสร้างจินตภาพในการอ่านได้ดี ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอุปมา ดั่งทองคำทำเลี่ยมปากกะลา หน้าตาดำเหมือนมินหม้อมอม อย่างตรงนี้เนี่ยเขาเปรียบวันทองเป็นเหมือนกับทองคำ เปรียบขุนช้างเป็นเหมือนกับกะลาที่ไร้ค่าก็ไม่ควรที่จะมาเทียบเคียงกันนะคะ หรืออุปลักษณ์ค่ะ ดอกมะเดื่อลือจะเจือดอกพยอม ว่านักแม่จะตรอมรักกำใจ ดอกมะเดื่อเนี่ยเปรียบขุนช้างเป็นดอกมะเดื่อนะคะ ถ้าดูตามรูปก็คือภาพด้านบนนะคะ ลือจะเจือดอกพยอม เปรียบวันทองเป็นดอกพยอม ในเมื่อดูจากรูปแล้วเนี่ยเห็นว่าก็เป็นดอกไม้สีขาวน่ารักเหมือนกัน แล้วทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบให้เห็น คือว่าพยอมเนี่ยเป็นไม้หอมนะคะ ในอดีตเขามีการเอามาใช้ในการอบร่ำผ้าด้วย ให้มีกลิ่นหอมติดทนนานนะคะ ดอกมะเดื่อหน้าตาเหมือนจะน่ารักก็จริง แต่พอกลายเป็นผลแล้วผลมะเดื่อเมื่อสุกเนี่ยมักจะมีหนอนแมลงหวี่อยู่ข้างใน เขาก็เลยเอามาเปรียบเป็นว่าคุณช้างที่เน่าหนอนเนี่ยจะมาควรคู่กับไม้หอมอย่างแม่ได้อย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อติพจน์ก็คือการกล่าวเกินจริง ในนี้บอกว่าน้ำค้างตกกระเซ็นเย็นเยือกใจ สงัดเสียงคนใครไม่พูดจา น้ำค้างเนี่ยมันไม่สามารถตกจนกระทั่งกระเซ็นหรือกระเด็นได้ มันเป็นการก่อตัวขึ้นแบบเล็กๆเล็กๆก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นการ กล่าวเกินความจริงนะคะ นามนัย นามนัยคือการที่นำจุดเด่นของสิ่งนั้นๆมาเรียกแทนสิ่งนั้นนะคะ ตรงนี้บอกว่าคุณช้างดึงดื้อมือยึดเรือ มิใช่เสือกระหม่อมฉานล้านเกษา ก็คือเรียกตัวเองว่าฉันเองไอหัวล้านเองนะคะ แบบนี้เป็นต้น ก็เป็นเอาจุดเด่นของตัวเองที่ไม่มีผมเนี่ยมาเรียกแทนตัวเองนะคะ หรือสัทพจน์ค่ะใต้เตียงเสียงหนูก็กุกกกแมงมุมทุ่มอกที่ริมฝาตรงนี้มีการเลียนเสียงหนูที่ทำอะไรกุกกุกกักกักเนี่ยนะคะก็เป็นสัทพจน์ค่ะ มาดูในส่วนของรสวรรณคดีกันบ้างนะคะมีปรากฏรสวรรณคดีหลากหลายเหมาะสมกับสถานการณ์ชีวิตในลักษณะต่างๆของตัวละครนะคะ มีทั้งรสวรรณคดีไทยและรสวรรณคดีสันสกฤตมาดูตัวอย่างที่รสวรรณคดีไทยก่อนนะคะเริ่มด้วยนารีปราโมทค่ะเป็นบทบอกความรักการเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวเป็นบทรักของชายหนุ่มหญิงสาวนะคะตรงนี้ยกตัวอย่างมาตอนที่ขุนแผนไปงอง้อขอคืนดีกับนางวันทองนะคะก็กล่าวไว้ว่าความรักหนักหน่วงสวงสวาทพี่ไม่คลาดคลายรักแต่สักสิ่งบังเอิญเป็นวิปริตพิผิดจริงจะนอนนิ่งถือโทษโกรธอยู่ใหญ่ หรือต่อมามาดูบทแห่งความโศกเศร้ากันนะคะสัลลาปังคพิสัย ครานั้นจึงโฉมเจ้าวันทองเศร้าหมองด้วยลูกเป็นหนักหนาพ่อพายงามซามสวาทของแม่อาแม่โศกาเกือบเจียนจะบรรลัยนะคะตรงนี้เศร้าโศกเสียใจมากขนาดว่ากำลังจะตายอยู่แล้วนะคะ ต่อมาเป็นรสของความโกรธนะคะพิโรธวาทัง ครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม้เหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟ ดูดูเป็นได้อีวันทองโกรธขนาดว่าดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟมันจะเกิดอะไรขึ้นคะค่ะมันจะระเบิดนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูรสวรรณคดีสันสกฤตกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่สรินคารรสนะคะก็คือรสแห่งความรักความรักตรงนี้ไม่จำกัดเฉพาะความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวเท่านั้นนะคะเป็นความรักของใครก็ได้ของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนะคะลูกมีต่อพ่อแม่ข้าราชบริพารมีต่อพระมหากษัตริย์หรือเพื่อนมีต่อกันก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นจะหมื่นวัยสารภาพกราบบาทาลูกมาผิดจริงหาเถียงไม่ รักตัวกลัวผิดแต่คิดไปก็หักใจเพราะรักแม่วันทองนะคะนี่เป็นความรักของพลายงามที่มีต่อแม่รู้ว่าการมาครั้งนี้เนี่ยจะต้องโทษทันในภายหลังแต่ด้วยความรักแม่ไม่อยากให้แม่ต้องทุกข์ทรมานใจอยู่กับขุนช้างอีกต่อไปแล้วก็เลยตัดสินใจมารับนะคะ หรือต่อไปเป็นหาสยรสหรือรสแห่งความตลกขบขันนะคะ ขุนช้างเห็นข้าไม่มาใกล้ ขัดใจลุกขึ้นทั้งแก้ผ้า แหงนเธอเป้อปังยืนจังกา ย่างเท้าก้าวมาไม่รู้ตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ขุนช้างตื่นนอนมาแล้วก็ยังแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่เลย เรียกบ่าวไพร่บ่าวไพร่ไม่มาเพราะว่าอุจจาตาใช่ไหมคะขุนช้างก็เลยลุกไปหาโดยการที่ตัวเองเนี่ยลืมตัวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรอยู่ที่ตัวเลย ก็เดินเข้าไปหานะคะ ก็เป็นช่วงที่แสดงความตลกขบขันนะคะ ในข้อต่อมานะคะ การเล่าเรื่องมีการเล่าเรื่องแบบย้อนหลังให้ผู้อ่านได้ประติดประต่อเนื้อเรื่องได้ ตัวละครจะเล่าเหตุการณ์ในอดีตโดยแสดงอารมณ์ความรู้สึกแทรกเอาไว้ด้วยนะคะ เช่น เมื่อพ่อเจ้าเข้าคุกแม่ท้องแก่ เขาฉุดแม่ใช่จะแกล้งแหนงหนี ตรงนี้นะคะเล่าว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นแล้วความรู้สึกของวันทองในตอนนั้น ก็ไม่ได้ว่าเต็มใจจะไปกับขุนช้างนะคะ ก็บอกว่าโดนฉุดไปแบบนี้เป็นต้นค่ะ มาดูคุณค่าด้านสังคมกันบ้าง สะท้อนให้เห็นโลกทัศน์ของครอบครัวขุนนางในสมัยอยุธยาว่ามีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมาก พระมหากษัตริย์สั่งอะไรเนี่ยก็จะเชื่อฟังนะคะ ในสมัยก่อนไม่มีตัวบทกฎหมายที่ชัดเจนแน่นอน พอมีคดีความอะไรเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยพระราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์ แล้วบางครั้งคำตัดสินก็ขึ้นกับพระอารมณ์ของพระองค์ด้วย อารมณ์ดีก็อาจจะยกโทษให้หรือลดโทษให้นะคะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาโทษก็อาจจะเพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นก็เป็นได้นะคะข้อ 3 สภาพหญิงไทยในสมัยโบราณ ไม่มีอิสระในการตัดสินใจดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง ซึ่งต่างจากหญิงไทยปัจจุบันมาก ก็เหมือนที่เราเคยคุยเอาไว้นะคะว่าผู้หญิงไทยในสมัยก่อนเนี่ยความทัดเทียมที่มีต่อผู้ชายความอิสระต่างๆเนี่ยแตกต่างกันมาก ผู้หญิงไทยสมัยก่อนตอนเป็นเด็กชีวิตต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่ ตอนโตขึ้นมาชีวิตต้องขึ้นอยู่กับสามีกับผัวนะคะ พอมีอะไรนะคะ พอลูกเติบใหญ่ขึ้นมาลูกเป็นผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงสมัยก่อนก็จะต้องฟังความคิดเห็นของลูก คือผู้ชายเป็นใหญ่แล้วก็ผู้หญิงมีความคิดหรือมีอิสระต่างๆในการตัดสินใจน้อยมาก นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นางวันทองเนี่ยพอต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองก็กลัวว่าจะไม่ถูกใจคนอื่นนะคะ กลัวว่าจะต้องถูกตำหนิ ข้อ 4 สะท้อนความเชื่อเรื่องต่างๆของคนไทยในอดีต ซึ่งหลายอย่างยังคงอยู่จนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ อย่างเช่น ความเชื่อด้านศาสนานะคะนี่เนื้อเคราะห์กรรมมานำผิดน่าอายมิตรหมองใจไม่หายหมางฝ่ายพ่อมีบุญเป็นขุนนางแต่แม่ไปแนบข้างคนจันไรตรงนี้ก็เป็นความเชื่อเรื่องเคราะห์กรรมบุญกรรมต่างๆนะคะ ความเชื่อด้านไสยศาสตร์ลงยันราชาเอาปะอกหยิบยกมงคลขึ้นใส่หัวเป่ามนเบื้องบนชอุ่มมัวพรายยั่วยวนใจให้ใครคาเรายังนิยมเรื่องของยันต่างๆมีทั้งการสักยันมีทั้งการแขวนผ้ายันหรืออย่างมงคลเนี่ยบ่าวสาวเวลาแต่งงานเราก็จะให้เขาสวมมงคลนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายหรือนักมวยไทยก่อนจะชกมีการไหว้ครูก็จะต้องมีการสวมมงคลแล้วก็ถอดมงคลออกเนี่ยนะคะก็เป็นความเชื่อที่ยังคงอยู่นะคะความเชื่อเรื่องพูดผีปีศาจจุดเทียนสะกดข้าวสารปลายพูดพายโดดเรือนสะเทือนผางตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเห็นการเสกข้าวสารไล่ผีแต่ความเชื่อเรื่องผีก็ยังมีอยู่นะคะ ความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์พิเคราะห์ดูทั้งยามอัฐการก็บันดาลฤกษ์แรงเป็นหนักหนาเป็นความเชื่อเรื่องการทำนายต่างๆโดยอาศัยดวงดาวนะคะหรือที่เราชอบเรียกกันว่าดูดวงนั่นเองนะคะ ความเชื่อเรื่องฝันบอกเหตุครั้งนี้น่าจะมีอันตรายฝันร้ายสาหัสตัดตำราตรงนี้ก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการทำนายฝันซึ่งปัจจุบันยังมีอยู่แล้วก็มีเยอะด้วยบางคนถึงกับเอาไปซื้อเลขลอตเตอรี่นะคะฝันอะไรก็เอาไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ สุดท้ายเรามาดูข้อคิดที่ได้จากเรื่องกันเฉพาะตอนที่นำมาเป็นบทเรียนคือตอนขุนช้างถวายฎีกานี้นะคะ คือ 1. ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นเป็นรักที่ยิ่งใหญ่เสมอนะคะคือ วันทองเองเนี่ยก็รู้นะคะว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันผิดมันไม่ดีนะคะแต่ตอนนั้นถ้าไม่ตัดสินใจตามลูกมาลูกจะทำผิดหนักขึ้นไปอีกคือโกรธมากบอกจะตัดศีรษะของแม่ความผิดนั้นจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนางก็เลยตัดสินใจว่าต้องยอมตามลูกมาก่อนทั้งที่รู้อยู่เหมือนกันว่าตัวเองอาจจะได้รับโทษทัณฑ์จากการกระทำครั้งนี้แต่ด้วยความรักลูกไม่อยากให้ลูกทำผิดซ้ำซ้อนหรือใหญ่หลวงมากเกินไปนักนะคะ 2. ครอบครัวที่ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกนั้นถ้าวันไหนก็ตามที่พ่อแม่ต้องพลัดพรากจากกันไปคนที่เป็นลูกก็มักจะประสบกับความทุกข์หรือความลำบากในการดำเนินชีวิตเป็นธรรมดาหลายคนถึงแม้ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ไม่ได้ล้มเหลวหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จิตใจก็อาจจะว้าเหว่แล้วก็ไม่มีความสุขเหมือนกันนะคะ และ 3 ความรักที่เห็นแก่ตัวอาจทำให้ผู้อื่นได้รับเคราะห์กรรมได้ อย่างพลายงามเนี่ยรักแม่มากก็จริง แต่มีความเห็นแก่ตัวสูงว่าอยากจะเอาแม่ไปให้ได้ตอนนั้นตอนนี้เอาแต่ใจตัวเองนะคะ จนขาดความรอบคอบไม่ได้คำนึงถึงว่าผลเสียที่จะเกิดตามมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับตัวเองคนเดียวมันจะเกิดกับแม่ จนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็เสียใจมากในการตัดสินใจของตัวเองที่ทำให้แม่ต้องถูกประหารนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้อ่านได้ฟังได้วิเคราะห์เรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะนำประโยชน์ที่ได้จากการอ่านเรื่องนี้ไปใช้สำหรับตัวเองให้เกิด ข้อดีขึ้นในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ